คุณผู้ชมคะชุมชนเขาพระเป็นชุมชนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาค่ะมีการบุกรุกป่าต้นน้ำเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ระบบนิเวศของป่าต้นน้ำถูกทำลายและเสียสมดุล จึงส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม กับวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนค่ะ เมื่อเกิดปัญหาเรื่องน้ำซึ่งเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของคนที่นี่ พวกเขาจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ เราไปฟังบางนันเล่าถึงวิถีชีวิต และวิธีแก้ไขของคนที่ชุมชนแห่งนี้กันดีกว่าค่ะ
ครับ ที่นี่เป็นชุมชนบ้านเขาพระนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เมื่อก่อนนี้เป็นการประกอบอาชีพเรื่องของการเกษตร การทำมาหากินเมื่อก่อนนี้ก็เป็นการทำมาหากินแบบเรียบง่ายนะครับ ไม่ ไม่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 ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก เหมือนสมัยใหม่ หลังจากนั้นมาวิถีชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงนะสังคมใหม่ๆเข้ามา ความยุ่งยากอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นมาเยอะๆความพัฒนาหรือการพัฒนาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันกลับ ความสูญเสีย ธรรมชาติก็ดีแหล่งน้ำก็ดีหลายๆสิ่งหลายๆปัจจัยเหล่านี้มันสูญหายไปหมดนะฮะ หลังจากนั้นมาชุมชนเขาพระเริ่มมีการตื่นตัวนะฮะยกตัวอย่างเกษตรธาตุสี่เหมือนของป้าโรนเนี่ย ได้ทำมาเป็นเวลาอันยาวนานนะฮะมีการปลูกไม้ในหลุมเดียวกันเนี่ยสามชนิดด้วยกันนะครับ รูปแบบอย่างนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งเป็นสูตรหนึ่งที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะฮะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูเกษตรธาตุสี่ว่าเขาทำกันอย่างไรไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราถึงมาแล้วครับสวนเกษตรธาตุสี่ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งและก็เป็นทฤษฎีหนึ่งเห็นไหมครับว่ามีทั้งมังคุด ลังสาด ทุเรียน อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับสามารถที่จะอยู่รวมกันได้ ระบบการปลูกแบบนี้ระบบลูกก็ไม่เหมือนกันระบบรากก็ไม่เหมือนกันความต้องการแสงก็ไม่เหมือนกันทุเรียนจะอยู่ชั้นบนสุดเพราะเป็นธาตุไฟรองลงมาก็เป็นธาตุลมก็คือลังสาด รองลงมาอีกก็คือมังคุดธาตุน้ำมีความต้องการแสงน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นการเกื้อกูลของไม้ผลแบบธรรมชาติมันก็อยู่กันได้นะครับ
แล้วนอกจากการทำเกษตรธาตุสี่แล้วนะคะ คนที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยช่วยดูแลระบบนิเวศอื่นๆอย่างไรอีกบ้างคะบางนัน
ชุมชนแห่งนี้เกิดลูกมาหนึ่งคนต้องปลูกไม้ยืนต้นไว้ร้อยต้น ลูกสองคนก็ปลูกไว้สองร้อยต้นนี่คือชุมชนเขาพระแห่งนี้หลังจากที่ชุมชนได้ทำแบบนี้แล้วทำให้ระบบน้ำอะไรต่างๆกลับคืนมาเลยฮะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูระบบการจัดการน้ำของชุมชนแห่งนี้ครับผมไปเลยครับ
ชุมชนเขาพระนะครับ เป็นชุมชนหนึ่งซึ่งได้รับรางวัลจากการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำรินะครับครั้งที่สองโดยที่ชุมชนเขาพระเองเนี่ยเป็นชุมชนที่มีจุดเด่นในเรื่องของ การนำภูมิปัญญาจากครูภูมิปัญญาต่างๆซึ่งสะสมมาไว้เข้ากับหลักของ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าชุมชนเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับดังนั้นเนี่ยทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนเนี่ยนะครับจึงได้เข้ามาดำเนินการต่อนะครับเพื่อส่งเสริมให้กับชุมชนเขาพระเนี่ยเป็นชุมชนแม่ข่ายเครือข่ายนะครับในด้านเรื่องของ การประยุกต์ใช้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับโดยทางสถาบันเองเนี่ยได้มีการสนับสนุนนะครับในเรื่องของการใช้ในเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของ จี พี เอส นะครับการใช้แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมการใช้แผนที่ทางภูมิศาสตร์นะครับเข้ามาร่วมประยุกต์ใช้กับภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการใช้ เครื่อง จี พี เอส นะครับ การใช้แผนที่ทางภูมิศาสตร์นะครับมาช่วยในเรื่องของการหาตำแหน่งการสร้างฝาย นะครับ นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราทางสถาบันเองเนี่ยได้นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาช่วยพัฒนานะครับ
และทีนี้การปลูกป่าของเรานะคะปลูกแบบผสมผสานมีหลายชนิดรวมกัน โดยเฉพาะ ไม้ใช้สอยนะคะ ซึ่งถ้ามันมีลูกมีดอกก็คือเป็นผลให้ผึ้งแล้วก็นกแมลงอะไรนี่กินได้ส่วนลำต้นนะคะเรามาใช้ทำ แปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นะคะเหมือนกับบำนาญชีวิตของชาวสวนนะคะ แบบเหมือนข้าราชการเขาก็มีบำนาญชีวิตของตัวเองนะคะเมื่อเกษียณส่วนชาวบ้านนี้ไม่มีเงินเดือนที่จะเกษียณเราก็เลยใช้ไม้ใช้สอยเนี่ยเป็นบำนาญชีวิตให้กับตัวเองอะค่ะค่ะแล้วเวลาเราไปในสวนนะคะ เราคิดว่าเราเหมือนกับไปตลาดสดอะค่ะ เข้าไปแล้วเราก็มีของกินติดมือมาโดยที่เราไม่ต้องมีตู้เย็นนะคะ แค่ไปออกไปในสวนแค่นั้นเราก็มีของสดมาทานได้แล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณหน่วยงานสสนก ที่เข้ามามี ส่วนร่วมในการช่วยเหลือ การจัดการน้ำป่าต้นน้ำและก็ทำฝายกับชุมชนค่ะขอขอบคุณค่ะ